ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ไหนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายเพ็ญอยู่กลางป่าค่ะ จะมาหาเก็บอีลอกกัน แต่มันก็ไม่มียายเพ็ญก็เลยเดินออกมา เนี่ยถ่ายบรรยากาศให้ดู กลางป่าเลยมาที่วัดป่าเนี่ยสำนักสงฆ์ จะว่าสำนักสงฆ์ก็ได้จะว่าวัดก็ได้เพราะว่าจะขึ้นเป็นวัดแล้วแต่ก่อนเป็นสำนักสงฆ์ ของหมู่บ้านยายเพ็ญแหละค่ะ มาดูค่ะทุกคนสวยไหม ฝนก็จะตกนะ ฝนก็จะตกแล้ว เข้าไปในป่านี่แหละเนี่ย เข้าไปได้หน่อยนึงยายเพ็ญก็ออกมา มันไม่มี ลูกออดไหมอ่ะ ออดน้อยๆอ่ะมีไหมอ่ะ มีเปล่า บรรยากาศสวยมากเลย ป่าอยู่ ตรงนี้มืดตึ๊บมาแล้วนี่ ตาย มืดตึ๊บเลย ตอนนี้ตกทุกวันเลยนะทุกคน บรรยากาศเขียว สวยดูไปเลย ถ้ายืนตรงนี้ก็จะมองไปไกลๆตรงโน้นจะเห็นเขา ไอ้นั่น เขาอ่างลือในค่ะ อยู่ตรงนี้ อ้อมไปถึงนี่เลย นี่ โอ้สวยอะ โอ้ทำไมบรรยากาศสวยแท้ สวยมากมาย คน สวยมากเลยทุกคน ตกทุกวัน เป็นยา แต่ก่อนยายเพ็ญขายสมุนไพรนะ ยายเพ็ญก็จะถอนมาถอนนี่แหละไป ผักเสี้ยนผี แกได้หลายอย่างนะผักเสี้ยนผีเอาไปตากแห้ง มันจะไปเกี่ยวกับพวก โรค หลายอย่างอะ่ะ สวยมากเลย ไม่ค่อยมีหรอก ต้องมาแถวบ้านนอกอย่างเงี้ยถึงจะมีค่ะเนี่ย ไม่ได้ถอนเอาไปไว้ให้เพื่อน เพื่อนจะตายขายอยู่ยายเพ็ญขายอยู่ สวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็มีนะอีหลอกแต่มันมืดแต่มันไอ้นี่ มันอะไรอะ เขายังไม่ได้ถางใช่ไหม ถางเอาแต่ว่าแต่ต้นมันเราจะมองไม่เห็นอันนี้เข้าไปเข้าไปได้แต่มันก็ขึ้นนะดูไปแล้ว ถนน ยายลี ไม่ได้สักต้นเลย มีเลยอ่ะ แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ตอนมาถอนมาเอา ตอนแรกเลย ไม่ได้ถอนอย่างนี้ตอนกับต้นไม้ใหญ่อ่ะ จะได้ปแกงไหมสงสัยไม่พ้นให้ยายแป๊ดถอนให้แน่นอน ถ้าจะกินต้องเสียตังค์แล้วเนี่ยรู้ไหม หาถอนเองไม่ได้หรอก ไม่ได้กิน ผักเยอะมากเลยอ่ะ ยอดผักอ่อนๆ เนี่ยทุกคนที่บ้านทุกคนกินป่ะเนี่ย เนี่ย กินไหม ที่บ้านทุกคนกินไหม บ้านยายเพ็ญกินนะ เนี่ย เขาเรียกผักอะไรไม่รู้ แต่ชอบกินนะตำน้ำพริกปลาทู เนี่ยเห็นไหม บางคนเขาว่าเหม็นเขียว แต่ยายเพ็ญบอกหอม เยอะเลยดูดิ เต็มเพียบเลย เก็บดีกว่า ได้ลอกเราเก็บผักดีกว่า เราเก็บผักดีกว่า มืด มืดเลย เอาได้อยู่ ไปถึงไหนวะ ก็ เข้าไปเข้ามาหาไม่มี ออกเฉยไปของไออ้อมันบอกนู่นทางนู้นชอบขึ้น ติดกับโรงเห็ด ไม่ สวยมากเลยบรรยากาศสวยสวย ตุลาตรา
ต้นไม้
พอแกงไหม
สักถ้วยให้ยายกินพอแล้ว
เออ ได้แล้วถ้วยหนึ่ง ต้องปอกหรอก ไม่ต้องปอกหรอก <coughs> เนี่ยแกงหมดเลย แกงทั้งใบ
เออ
เอาจริง ลวกก่อนนะต้มก่อน ต้มก่อนแล้วค่อยแกง เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็เคยมีเนาะ
นี่ทางนี้
เอามันนี่อยู่
เก็บไม่ออกวะ
ไม่รู้ เนี่ย มันเข้าไม่ได้สิมันรก
ไม่รกหรอก
เออแต่มันมีนะ คนดูความสวย เนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยต้มหมดเลย อร่อย ต้มเทน้ำทิ้งแล้วก็ถึงแกง อยากได้ตัวไม่หรอ มีไหมเนี่ย ของไอ้อ้อมันชอบมาขึ้นต้นเก่าอยู่นี่ ไม่มาแล้วไม่ได้กับเขาสักต้นเลย ไม่มีไข่มดแดง ไปแย่เอาตรงนู้นต่อมีเปล่า แกงให้แต่ยายได้กินพอ เนี่ยป่านี่ก็มี ปลาเห็ด
แต่กับแรกแต่
เออ ซื้อทำไม ติ้งโถย
ได้ก่อนละ
ติ้ง ติ้งโถยแตรเต้าเกยดอก เนี่ยไปจอดแตรตาดอนี่ยายลี่ไปดูประจอดไหม
เนี่ยดูปลา
เนี่ยดอกไหน
ปลานี่ก็ออก
ตรงนี้ก็ออก
แต่เนี่ยมีอีกรอบด้วย
ไหน มันมีแต่มันจะนั่นเปล่าล่ะ มันจะขึ้นให้เปล่า เห็ดมันก็ขึ้นน่ะ มีเหรอ น้ำเต็มเลย เอ้าจะแก้รารถเลยเนาะจ๊อ จักรแลนหรือเปล่าโตเองอะไรเองจักรแลน จักรแลนบอ ฮะ โตเองอะไรเอง โอ้ย ไม่รู้จะ มีหรือเปล่า ดูค่ะทุกคน มาอีกแล้วป่าหนึ่ง หาอีลอก ไป นี่ไง แต่ก่อนตรงนี้เยอะมากเลยนะ เก็บเห็ดเดี๋ยวเพนมาเก็บแต่ตรงเนี้ยไปถึงนู่น โอ้เยอะมาก แต่ก่อนมันเป็นต้นเก่าเนาะต้นนี้ ต้นแบบนี้ ต้นแบบนี้แหละ ไหนเคยมาถอนอยู่นี่เหรอ
ยังไม่ออก เชื้อมันตายหมด
เออ
ถึงก็จะมา
ไอ้ตรงแต่ก่อนก็ขุดปูตรงนี้แหละโอ้ยเอา หน้าแดดหน้าดำอยู่นี่แหละนี่ตรงนี้ เห็ดตรงนี้มันไม่ขึ้นก่อนเขาเหรอ ไม่ได้ไปดูอ่ะ
ไป
เนี่ยตรงที่บอกก่อนเนี่ย ค่อยขึ้นก่อนเขา เนี่ยตรงนี้แต่ก่อนขึ้นโอ้ยเก็บกับยายจน แต่ก่อนมีแต่ไอ้หน่อยแหละมาเก็บก่อนเพื่อน ไอ้หน่อยยายนิดอ่ะมาเก็บก่อนเพื่อนเลย ทุกครั้งอะแหละ
ไม่ออกหรอออกก็เดี๋ยวต้องไป
ไม่รู้แถวนี้แหละมันขึ้นก่อนก็ลองเข้าดู
ดูอย่างนี้ยังไม่รู้
โอ้ย น้ำท่วม น้ำท่วมอยู่
แกะเกินมึงแถว
แกะเนาะ แกะเหลือเกินไปแล้ว ซื้อทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไรเนี่ย